นมัสเต สวัสดีค่ะ พบกับรายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญารายการภาษาสวรรค์ที่ใครก็เรียนได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชภาวนาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่า มงคลชีวิตทั้ง 38 ประการ เป็นธรรมะที่ง่ายต่อการนำไปใช้และการนำไปปฏิบัติ เพราะเป็นธรรมะที่เป็นขั้นเป็นตอนเกี่ยวเนื่องกัน สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม สามารถขัดเกลากิเลสภายในใจให้หมดไป และบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้พระมหาคองเขนสิริจันโทเปรียญธรรม7ประโยควัดพระธรรมกาย ท่านจะได้มาพูดถึงเรื่องของมงคลสูตรให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันนะคะ น้อมนำใจไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอความเจริญรุ่งเรืองในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั่วโลก ในช่วงนี้เรากำลังขยายความกันเกี่ยวกับเรื่องราวของมงคลสูตรซึ่งได้ขยายความมาจนกระทั่งถึงมงคลที่4ว่าด้วยปฏิรูปเทสวาสะคือการอยู่ในประเทศอันสมควรซึ่งในคราวที่แล้วเราได้ ขยายความไปว่าการที่เรามีโอกาสได้อยู่ในปฏิรูปประเทศหรือในประเทศอันสมควรนั้นก็สามารถทำให้เรามีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีโอกาสได้ทำทานรักษาศีลเจริญภาวนา มีโอกาสได้ฟังธรรมมีโอกาสได้ปฏิบัติธรรม ดังนั้นจึงได้ชื่อว่าเป็นการอยู่ในประเทศอันเหมาะสมอันสมควร ซึ่งในวันนี้ก็จะมีโอกาสได้มาขยายความต่อจากคราวที่แล้วว่าด้วยปฏิรูปเทสวาสะการอยู่ในประเทศอันสมควรนั่นเอง ในอันมาในอรรถกถาอนุตตริยสูตรนั้นว่าซึ่งในอนุตตริยสูตรก็สูตรอันประเสริฐอันยอดเยี่ยม ที่เราได้กล่าวไปเมื่อคราวที่แล้ว บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอุจจาวจังได้แก่รูปอย่างใดอย่างหนึ่งใหญ่หรือใหญ่เล็กหรือสูงต่ำซึ่งท่านขยายความว่าการได้เห็นรูป อย่างใดอย่างหนึ่งเล็กหรือใหญ่หรือสูงหรือต่ำ บทว่าหีนังคือซามบทว่าคามังคือเป็นของมีอยู่แห่งชาวบ้าน ที่ได้แปลความหมายว่าเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนเป็นของยังซามก็ในความภาษาบาลีก็คือหีนังหรือว่าคัมมังในความหมายตัวนี้ก็แปลว่าเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชนที่เกลือกกลั้วอยู่ในการครองเรือนนั่นเอง บทว่าปุถุชนิกังคือเป็นของมีอยู่แห่งปุถุชนปุถุชนิกะซึ่งแปลว่าผู้ ปุถุชนผู้ยังหนาด้วยกิเลสนะปุถุชน ปุถุตัวนี้แปลว่าหนานะก็คือชนผู้ยังหนาอยู่ ยังมีกิเลสหนาในศัพท์สำนวนไทยมักจะใช้คำว่ากิเลสหนาปัญญาหยาบแต่จริงๆแล้ว หมายถึง กิเลสที่ ยังไม่มีโอกาสได้ชำระล้างการที่จะชำระล้างกิเลสก็คือจะต้องอาศัยบุญอาศัยการประพฤติปฏิบัติธรรมนั่นเอง บทว่าอนาริยังคือไม่ประเสริฐไม่สูงสุดไม่บริสุทธิ์นะอนาริยังถ้าอริโยหรืออริยะแปลว่าประเสริฐนะอริโยอริยะแปลว่าประเสริฐถ้าอนาริยังคือไม่ประเสริฐไม่สูงสุดไม่บริสุทธิ์ ซึ่งในความหมายเนี่ยแค่เอาอะมาเป็นตัวนำหน้าก็ปฏิเสธอะไร ก็กลายเป็นอนะอะไรเงี้ยคือเป็นหลักของบาลีนั้นอนาริยังคือไม่ประเสริฐไม่สูงสุดไม่บริสุทธิ์ บทว่าอนัตตสันหิตังคือไม่ประกอบด้วยประโยชน์นะเห็นไหมว่า สิ่งที่เห็นเหล่านั้นสิ่งที่ได้เหล่านั้นสิ่งที่ฟังเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ประเกิดประโยชน์เลยคำว่าเกิดประโยชน์ในที่นี้หมายถึงประโยชน์สำหรับตนเองประโยชน์สำหรับ บุคคลอื่นและประโยชน์อย่างยิ่งคือการได้บรรลุมรรคผลนิพพานพูดง่ายว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังสิ่งที่ได้เห็น ไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับการทำให้ใจใสทำให้เกิดมรรคผลนิพพาน ตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญเพราะว่าบางคนบอกเอ๊ะเราไปฟังมันเกิดประโยชน์ดีนี่ได้ข้อคิดได้ความสนุกสนานได้ความเพลิดเพลิน แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยในความหมายทางธรรมหรือความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์มองว่า ประโยชน์ที่พระองค์มุ่งเน้นก็คือ ประโยชน์อย่างสูงสุดคือการบรรลุมรรคผลนิพพานคือการได้เห็นสิ่งใดก็ตามการได้ฟังสิ่งใดก็ตามการได้ ศึกษาเรียนรู้สิ่งใดก็ตามต้องเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานถ้าการได้เห็นได้ฟังได้ศึกษาเรียนรู้ ได้ยินได้ฟังได้ศึกษาเรียนรู้เหล่านั้นเนี่ยเป็นไปเพื่อการบรรลุมรรคผลนิพพานสิ่งนั้นได้ชื่อว่าเป็นการเห็นการฟังการรู้หรือการศึกษาอย่างประเสริฐ ในความหมายนี้ บทว่านิพพิทา นิพพิทาได้แก่เพื่อเบื่อหน่ายในวัฏฏะ นิพพิทายะตัวนี้แปลว่าเพื่อเบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสาร หมายถึงความเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดว่าโอ้โหเราเกิดมาเนี่ยมันทุกข์ทรมานเหลือเกินว่าเกิดมาแล้วก็ต้องกินต้องนอนต้องร้อนต้องหนาวต้องเย็นต้อง เจอสารพัดตื่นมากินอีกแล้วกินแล้วก็ ทำงานทำงานเสร็จ ก็พักผ่อนพักผ่อนเสร็จตื่นขึ้นมาก็วัฏจักรของชีวิตอย่างนี้เดี๋ยวเป็นหญิงเดี๋ยวเป็นชายเดี๋ยวเป็นสัตว์เดี๋ยวเป็นเทวดาเดี๋ยวเป็นเปรตอสุรกายนรกวนว่านเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่อย่างนี้ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าบุคคลรู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดแล้วย่อมแสวงหาหนทางการตรัสรู้ธรรมบรรลุธรรมคือแสวงหาหนทางพระนิพพานเพื่อไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดนี้อีก นี่เขาเรียกว่านิพพิทายะเพื่อเบื่อหน่ายในวัฏฏะสงสารวัฏฏะหมายถึงการเวียนว่ายตายเกิด บทว่าวิราคายะได้แก่เพื่อคลายแห่งกิเลสมีราคะเป็นต้น วิราคายะคายะแปลว่าคลายคือ ไม่เกลือกลัวไม่เข้าไป เกลือกกลั้วกับกิเลสมีราคะเป็นต้น คือมีความรู้สึกว่าเราพยายามเอาชนะกิเลสโดยเฉพาะเรื่องของราคะหรือกามราคะต่างๆเหล่านั้น บทว่านิโรธายะได้แก่เพื่อดับโดยไม่เป็นไปแห่งกิเลสเหล่านั้น นิโรธาละนิโรธะหรือนิโรธายะเนี่ยแปลว่าดับ แปลว่าดับแปลว่า หลุดพ้นหรือหยุดจากกิเลสทั้งหลายเหล่านั้นบทว่าอุปสมายะได้แก่เพื่อระงับแห่งกิเลสเหล่านั้นอุปสมะคือการเข้าไปสงบระงับ นิโรธะได้แก่ดับแล้วก็อุปสมะเพื่อการเข้าไปสงบระงับ บทว่าอภิญญายะคือเพื่อรู้ยิ่ง อภิญญา อภิญญาที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่าอภิญญาหรืออภิญญายะตัวนี้แปลว่ารู้ยิ่งรู้แจ้ง บทว่าสัมโพธายะได้แก่เพื่อแทงตลอดซึ่งมรรคญาณสี่กล่าวคือปัญญาเครื่องตรัสรู้ นั้นก็คือการได้ตรัสรู้ธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งหรือ สรุปง่ายๆคือปัญญาเครื่องตรัสรู้ธรรมนั่นเอง บทว่านิพพานายะเพื่อทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดังนั้นถ้าการเห็น การได้ยินได้ฟังการได้ ลาภหรือการศึกษาเรียนรู้หรือ การปฏิบัติเหล่าใดก็ตาม ที่เป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายในการเวียนว่ายตายเกิดเรื่องนิพพิทายะวิราคะนิโรธะอุปสมะอภิญญาสัมโพธายะเนี่ย คือเป็นไปเพื่อการเบื่อหน่ายเป็นไปเพื่อการคลายกิเลสเป็นไปเพื่อการ ดับแห่งกิเลสเป็นไปเพื่อการสงบระงับแห่งกิเลสหรือเป็นไปเพื่อการรู้แจ้งเห็นจริง หรือเป็นไปเพื่อการแทงตลอดซึ่งมรรคผลนิพพาน สิ่งเหล่านั้นท่านเรียกว่าเป็นการ เห็นการฟังการรู้การศึกษาหรือการปฏิบัติอันประเสริฐ นี้ก็เรียกว่าเป็นการขยายความของ อนุตตริยะทั้ง6ประการเหล่านั้น บทว่านิวิตถัสสัทโธคือมีศรัทธาตั้งลงแล้วแม้ในบทที่2ก็นี้คือ นิวิตสัทโธคือการที่คนเราจะมีศรัทธาตั้งมั่นเนี่ย ท่านบอกว่าศรัทธาคนเรานั้นในการที่จะเกิดขึ้นในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือในพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากแต่ว่าที่จะเกิดขึ้นได้ยากแล้วนั้นน่ะรักษาก็ยากกว่า คือบางครั้งบางคราวเนี่ยกว่าจะศรัทธาในยากยากเพราะว่าโดยเฉพาะในโลกปัจจุบันเป็นโลกสื่อสาร โอ้โหสารพัดสื่อที่จะเข้ามาเลยถูกข้อมูลโจมตีกล่าวร้ายหรือตัดต่อสารพัดน่ะทำให้ประชาชนเกิดความหวั่นไหว ไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี้ ก็ทำให้เราพลาดโอกาสในการ สั่งสมบุญกุศล แต่บุคคลที่มีศรัทธาตั้งมั่นมีความรักตั้งมั่นในพระรัตนตรัยแล้วเนี่ย จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามก็มีความมั่นคงอย่างนั้น แต่บุคคลที่ยังเป็นศรัทธาหัวเต่าคือผุบผุบโผล่โผล่เดี๋ยววันนี้ศรัทธาพรุ่งนี้ไม่ศรัทธาวันนี้ด่าพระพรุ่งนี้ใส่บาตรอะไรประเภทนี้ก็เรียกว่าพวกศรัทธาหัวเต่า เดี๋ยวบางวันก็ไม่ศรัทธาบางวันก็ศรัทธาบางวันก็ด่าบางวันก็อยากทำบุญอะไรประเภทนี้เขาเรียกว่าบุญเจือบาปบาปเจือบุญไปไอ้ส่วนบุญก็ส่งผลส่วนบาปก็ส่งผลก็เป็นประเภทนี้เขาเรียกว่าเป็น ผู้ที่ยังศรัทธาไม่มั่นคงแต่ถ้าผู้ที่ได้เข้าถึงระดับพระโสดาบันแล้วเนี่ยท่านเรียกว่าเป็น อจลศรัทธาหรือนิวิทศรัทโธคือมีศรัทธาตั้งมั่นมีศรัทธามั่นคงไม่หวั่นไหวแม้จะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามเพราะตนเองได้เห็นพระรัตนตรัยได้เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างดีแล้ว อย่างไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ยังมีความศรัทธามั่นคงอย่างนั้น นะบทว่าเอกันตคโตได้แก่ถึงความโดยส่วนเดียวอธิบายว่ามีศรัทธาไม่หวั่นไหวพูดง่ายเป็นเอกันตะก็คือเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้นใครจะว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยังมีความศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่หวั่นไหว ไปกับกระแสโลกต่างๆไปกับกระแสการโจมตีต่างๆซึ่งตรงนี้ที่บอกเอาไว้แล้วว่าศรัทธานั้นเกิดขึ้นยากแต่การจะรักษาศรัทธาให้มั่นคงเป็นสิ่งที่ยากกว่านั้นถ้าหากว่า เรา ทั้งหลายเนี่ย ดูใจของเราเองแล้ว มันรักษาศรัทธาของเราไม่ให้ตกเลยแม้แต่นิดเดียวนั่นเราก็จะเป็นเอกันตคโตคือมีศรัทธาตั้งมั่นโดยส่วนเดียว บทว่าอภิปสันโนได้แก่เลื่อมใสยิ่งมีความศรัทธาเสร็จแล้วก็มีความเลื่อมใส เลื่อมก็คือเหมือนสิ่งที่ ไม่ขรุขระเลื่อมใสก็คือมองทะลุปุโปร่งใจเราเนี่ยใจเราไม่ขรุขระด้วยอำนาจของกิเลสมาทำให้หวั่นไหวเลยแล้วก็มีความผ่องใส ใครจะว่าอย่างไรใจของเราก็ยังอยู่ในพระรัตนตรัยใจของเราก็ยังมีความศรัทธามั่นคงนี่ก็เรียกว่าเป็นอภิปสันโนได้แก่เลื่อมใสยิ่ง เอตทานุตตริยังตัดบทเป็นเอตอนุตตริยังอันนี้ก็เป็นเรื่องของภาษาบาลีซึ่งก็แต่งขยายความเป็นเอตะหรือว่าเอตังอนุตตริยังนั่นเอง บทว่าวิสุทธิยาได้แก่เพื่อถึงความบริสุทธิ์ บทว่าโสกะปริเทวานังได้แก่ซึ่งโสกะและปริเทวะคำว่าโสกะก็แปลว่า ความโศกปริเทวะเป็นความล่ำไรลำพึงลำพัน คือคนเรานั้นเมื่อมีความโศกเศร้าเสียอกเสียใจตีอกชกตัวต่างๆพิเลอพั่มเพอพิไรลำพันอยู่นั่นแหละนะอันนี้ก็เรียกว่าถ้าบุคคลที่มีความศรัทธาตั้งมั่นมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยเข้าถึงพระรัตนตรัยเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเนี่ยก็จะไม่มีความเศร้าโศกไม่มีความพร่ำเพรื่อพิไรลำพันต่างๆ เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ ข้ามพ้นซึ่งความโศกเศร้าและพิไรลำพันมีความผ่องใสมีใจสงบบริสุทธิ์มีความสุขอยู่กับพระธรรมกายภายในหรือพระรัตนตรัยภายในนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่ข้ามความเศร้าโศกและปริเทวะความพร่ำเพ้อพิไรลำพันไปได้ บทว่าอัตถังคมายะได้แก่เพื่อความ เพื่อถึงความไม่ตั้งอยู่ บทว่ายายัสสะได้แก่เพื่อมรรคที่ประกอบด้วยวิปัสสนาอันนี้ก็เป็นการเรื่องราวของการบรรลุธรรมบทว่านิพพานัสสะได้แก่นิพพานที่ไม่มีปัจจัยอันกองกิเลสและกองทุกข์ไม่ก่อพูดง่ายว่าบุคคลผู้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วเนี่ยอำนาจกิเลสต่างๆก็ไม่สามารถที่จะมาบังคับบัญชาได้อยู่เหนืออำนาจกิเลสทั้งหลายแล้วดับจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง บทว่าปุตตลาพังได้แก่ลาภคือบุตร บทว่าหัตถิสมิงความว่าย่อมศึกษาลินสมิช้างเป็นนิมิตที่ควรศึกษาชื่อว่าศึกษาในเพราะเรื่องช้างในบททั้งปวงก็ในนั้นคือนี่ท่านกำลังขยายความเรื่องของอนุตตริยหก ว่าบางคนมีความ ศึกษาเรื่องรถเรื่องช้างเรื่องม้าแต่ท่านก็ขยายความเลยว่าการศึกษาเหล่านั้นก็ยังไม่ได้เป็นการศึกษาอันประเสริฐ ก็อาวุธทุกอย่างชื่อว่าทรุในบทว่าทรุสมิงนี้บทว่าอุจจาวจังได้แก่ศิลปะน้อยใหญ่ บรรดาการเห็นรูปทั้งหลายการเห็นยอดเยี่ยมชื่อว่าทัศนานุตตริยะเห็นไหมว่าการเห็นยอดเยี่ยมหรือว่าทัศนานุตตริยะนั้นก็ต้อง เห็นพระตถาคต หรือสาวกของพระตถาคตจึงได้ชื่อว่าเป็นทัศนานุตตริยะ บรรดาการเห็นรูปทั้งหลายการเห็นยอดเยี่ยมชื่อว่าทัศนานุตตริยะเห็นไหมว่าการเห็นยอดเยี่ยมหรือว่าทัศนานุตตริยะนั้นก็ต้อง เห็นพระตถาคต หรือสาวกของพระตถาคตจึงได้ชื่อว่าเป็นทัศนานุตตริยะ ในอนุตตริยะหกเหล่านั้นในบททั้งปวงก็ในนั้นเหมือนกันแท้จริงการเห็นพระศาสดาภิกษุสงฆ์หรือนิมิตมีอสุภนิมิตเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งแห่งผู้มีศรัทธาตั้งมั่นแล้วชื่อว่าทัศนานุตตริยะ การเห็นรัตนะมีรัตนะคือช้างเป็นต้นไม่ชื่อว่าทัศนานุตตริยะ การฟังกถาพรรณนาคุณพระรัตนตรัยพระพุทธวจนะคือพระไตรปิฎกชื่อว่าสวนานุตตริยะ เห็นไหมว่าการเห็น อันประเสริฐก็คือการเห็นตถาคตการเห็น สาวกพระตถาคต การฟังการพรรณนาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือการได้ฟังธรรมการได้ยินได้ฟังเสียงการสวดสาธยายต่างๆก็เรียกว่าเป็นสวนานุตตริยะ การฟังคาถาพรรณนาคุณของกษัตริย์เป็นต้นไม่ชื่อว่าสวนานุตตริยะการได้อริยทรัพย์7อย่างนั้น การได้อริยทรัพย์7อย่างเท่านั้นชื่อว่าลาภานุตตริยะ การได้รัตนะคือมณีเป็นต้นไม่ชื่อว่าราภานุตตริยะนี่ท่านกำลังขยายความทั้งอนุตตริยะทั้ง6ประการการบำเพ็ญไตรสิกขาเท่านั้นชื่อว่าสิกขานุตตริยะ การศึกษาศิลปะในเพราะเรื่องช้างเป็นต้นไม่ชื่อว่าสิกขานุตตริยะ การปรนนิบัติพระรัตนตรัยเท่านั้นชื่อว่าปาริจริยานุตตริยะการปรนนิบัติกษัตริย์เป็นต้นไม่ชื่อว่าเป็นปาริจริยานุตตริยะ การระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย เท่านั้นชื่อว่าอนุสตานุตตริยะความระลึกถึงคุณของกษัตริย์เป็นต้นไม่ชื่อว่าอนุสตานุตตริยะ ในอันมาในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายพร้อมทั้งฎีกาว่าพระอานนทเถระได้เพื่อเห็นพระศาสดา ด้วยจักษุวิญญาณในเวลาเช้าเย็นนี้ชื่อว่าทัศนานุตตริยะ ท่านได้เพื่อสดับพระดำรัสของพระศาสดาเนืองๆชื่อว่าสมนานุตตริยะ ท่านได้ศรัทธาในพระศาสดาว่าพระผู้มีพระภาคตรัสรู้เองโดยชอบเป็นต้นนี้ชื่อว่าลาภานุตตริยะ ท่านศึกษาไตรสิกขาในศาสนาของพระศาสดานี้ชื่อว่าสิกขานุตตริยะ ท่านปรนนิบัติคือทำอุปถากพระศาสดาเนืองๆนี้ชื่อว่าปริจริยานุตตริยะท่านระลึกถึงพระคุณที่เป็นโลกิยะและโลกุตระของพระศาสดานี้ชื่อว่าอนุสตานุตตริยะ นี่กำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่าพระโสดาบันพระ อานนทเถระนั้นน่ะท่านมีความ โชคดีได้เห็นได้ยินได้ฟังพูดง่ายๆได้อนุตตริยะหก ครบถ้วนบริบูรณ์เลย พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีแม้เราอื่นก็เหมือนพระอานนทเถระ ได้การเห็นพระศาสดาและได้การฟังพระดำรัสของพระศาสดาได้ศรัทธาในพระศาสดาศึกษาไตรสิกขาในศาสนาของพระศาสดาปรนนิบัติพระศาสดาระลึกถึงพระคุณของพระศาสดาแม้นี้ก็ชื่อว่าทัศนานุตตริยะสมนานุตตริยะลาภานุตตริยะสิกขานุตตริยะปริจริยานุตตริยะอนุสตานุตตริยะ ก็เป็น อนุตตริยะ6ประการนะคือการเห็นอันประเสริฐการฟังการอันประเสริฐการได้อันประเสริฐการศึกษาอันประเสริฐการปฏิบัติอันประเสริฐแล้วก็การระลึกอันประเสริฐนี้เรียกว่าเป็น6ประการอย่างยอดเยี่ยม ส่วนกัลยาณปุถุชนก็เหมือนพระอานนทเถระได้การเห็นพระศาสดาและได้การฟังพระดำรัสของพระศาสดาได้ศรัทธาในพระศาสดาศึกษาไตรสิกขาในศาสนาของพระศาสดา ปรนนิบัติพระศาสดาระลึกถึงคุณของพระศาสดาเจริญวิปัสสนามีการเห็นการฟังการได้ไตรสิกขาการปฏิบัติและความลึก ถึงหนึ่งนั้นๆเป็นอารมณ์แล้วทำตนให้ถึงโสดาปัตติมรรคนี้ชื่อว่าทัศนะสวนะลาภสิกขาปริจริยา อนุสติแท้จริง นั้นถ้าเกิดว่าทำทั้ง6ส่วนเนี่ยก็ได้ชื่อว่า มีความประเสริฐทั้ง6ประการนี้เหมือนกัน ในอันมาในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายพร้อมทั้งฎีกาว่าก็ในพระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคไม่ทรงประสงค์เพียงการเห็นพระรูปของพระศาสดาผู้ยอดเยี่ยมว่าเป็นทัศนานุตตริยะ ที่แท้ทรงประสงค์การเห็นอย่างลงในพระพุทธคุณด้วยความเลื่อมใสอันหนักแน่นมีการเห็นพระรูปของพระองค์เป็นประมุขว่าทัศนานุตตริยะด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวคำเป็นต้นว่าอานันทัตเถโรดังนี้ ดังนั้นท่านขยายความไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ ตรัสสรรเสริญการเห็นว่าพระพุทธเจ้าของเราปรินิพพานเราไม่เห็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราจะได้ชื่อว่าเป็นทัศนานุตตริยะหรือไม่ แท้ที่จริงแล้วการได้เห็นธรรมกาย คือกายตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้านั้นก็จัดเป็นทัศนานุตตริยะ หรือการได้เห็นคุณของพระองค์อย่างลงในคุณของพระองค์ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้นเป็นสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ประเภทนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าก็ยังเป็นการเห็น การหยั่งลงเห็น ดังนั้น ส่วนที่สำคัญคือถ้าผู้ปฏิบัติจนกระทั่งเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระธรรมกายนั้นเป็นการเห็นอันประเสริฐอย่างแท้จริง ในอันมาในอรรถกถาเอกนิบาตอังคุตตรนิกายพร้อมนิกายว่าก็ในพระสูตรนี้พระผู้มีพระเจ้า ไม่ทรงประสงค์การเห็นพระรูปขององค์เรียกว่าเป็นทัศนาจริยะ ก็คือ แท้จริงทรงประสงค์การหยั่งลงพุทธคุณด้วยความเลื่อมใสหนักแน่นว่ามีการเห็นพระรูปองค์เป็นมุขว่าทัศนานุตตริยะ รูปกายของพระศาสดาชื่อว่าทัศนะ ในบทว่าทัศนานุตตริยะนั้นเพราะเป็นพระรูปที่บุคคลพึงเห็นแม้ในบทว่าทัศนานุตตริยะนั้นอายตนะคือรูปก็ชื่อว่าทัศนะโดยไม่แปลกกันด้วยเหตุนั้นพระอรรถกถาจึงกล่าวว่า จักขุวิญญาเนนะ ทุตถัง ทัตถังดังนี้ ทัศนะอื่นเยี่ยมกว่านี้ไม่มีเหตุนั้นทัศนะนี้ชื่อว่าอนุตตระ อนุตตระนั่นแลชื่อว่าอนุตตริยะทัศนะนั้นด้วยไม่มีทัศนะอื่นเยี่ยมด้วยเหตุนั้นชื่อว่าทัศนานุตตริยะแม้ในอนุตตริยะที่เหลือก็ในนี้เหมือนกัน ส่วนความแปลกกันก็มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ ที่ชื่อว่าสวนะเพราะอัตว่าอันเขาฟังคือพระดำรัสของพระศาสดาที่ชื่อว่าลาภะเพราะอัตว่าอันเขาได้ ลาภะก็แปลว่าอันได้การได้ คือศรัทธาในพระศาสดาที่ชื่อว่าสิกขาเพราะอัตว่าอันเขาศึกษาคือศีลสมาธิและปัญญาการปฏิบัติชื่อว่าปาริจริยาคือการบำรุงความระลึกถึงชื่ออนุสติได้แก่ระลึกถึงคุณของพระศาสดาอันนี้ก็เป็นการขยายความว่าการระลึกการฟังการได้การระลึกถึงการอุปถากอะไรต่างๆหรือการศึกษาเนี่ยก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของศีลสมาธิปัญญา คำว่าอิธัมปินี้พระอรรถกถากล่าวว่าเพราะไม่แปลกจากคำที่ท่านกล่าวไว้ก่อนสองบทว่าสัตถุทัศนังความว่าเหมือนพระเถระพระอานนทเถระได้การเห็นพระศาสดาอันมีความเลื่อมใสความภักดีและความสนิทสนมเป็นเบื้องต้น บทว่าสิกขาตยังความว่าศึกษาไตรสิกขาอันเป็นบุรพภาคสองบทว่าตังทัศนังความว่าเจริญวิปัสสนาอันเป็นไปโดยมุขคือทัศนะ นั้นเนี่ย ท่านขยายความ เกี่ยวกับการศึกษานั้นน่ะก็ต้องศึกษาเรื่องของศีลสมาธิปัญญาก็จะเป็นเหตุจะทำให้เรามีโอกาสได้เข้าเจริญถึง วิปัสสนาหรือรู้แจ้งเห็นจริงในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากการปฏิบัติธรรมนั่นเอง แท้จริงกัลยาณปุถุชนเจริญวาระแห่งวิปัสสนากระทั่งอนุโลมญาณโดยมุขคือทัศนะก้าวลงสู่ภูมิแห่งอริยะที่8ในลำดับอนุโลมญาณนั้นได้ทัศนะแล้วชื่อว่าทำตนให้ถึงมรรค ทัศนะที่เป็นไปเบื้องหน้าแต่นี้ชื่อว่าทัศนะแท้จริงทัศนะอันเป็นเดิมชื่อว่าทัศนานุตตริยะเพราะเป็นเหตุแห่งการเห็นสัจจะแม้ในอนุตตริยะที่เหลือก็ในนั้น อันนี้ก็เป็นการขยายความเกี่ยวกับเรื่องของ อนุตตริยะ6ต่ออีก กัลยาณปุถุชนหมายถึงว่าปุถุชนผู้ดีงามนะกัลยาณะแปลว่า ผู้ดีงาม ทำญาณอันมีอนุสติเป็นอารมณ์ให้เกิดขึ้นด้วยสามารถระลึกถึงพระพุทธคุณโดยในเป็นต้นว่าอิติปิโสภควาดังนี้แล้วทำญาณนั้นให้เป็นปทัฏฐาน เจริญวิปัสสนาอยู่พระคาถาจารย์ก็กล่าวว่าเจริญวิปัสสนามีความระลึกถึงเป็นอารมณ์ดังนี้ ตอนนี้ท่านกำลังขยายว่าอนุสติคือการระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอิติปิโสภควาหลังสัมมาสัมพุทโธวิจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยแล้วเราก็ทำใจของเราให้สงบระงับระลึกนึกถึง องค์พระภายในใจแล้วเข้าถึงพระธรรมกายภายในอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการเจริญวิปัสสนามีความนึกถึงเป็นอารมณ์คือนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ทำใจของเราให้สงบระงับทำใจของเราให้หยุดให้นิ่งนั่นเอง ซึ่งในการเห็นพระพุทธเจ้านั้นน่ะท่านก็ยังมีการยกตัวอย่าง เกี่ยวกับเรื่องราวของพราหมณ์ที่มีความศรัทธาเลื่อมใส ในพระรูปกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพราหมณ์ท่านนั้นหรือมนุษย์หนุ่มท่านนั้นก็ มีโอกาสได้เจอมีโอกาสได้บวชและเหตุการณ์นั้นพระพุทธเจ้าก็สามารถที่จะทำให้ท่านได้บรรลุมรรคผลนิพพานได้เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นอย่างไรเรื่องวักกะลิพราหมณ์ ดังได้สดับมาพราหมณ์คนหนึ่งชื่อวักกะลิอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีวันหนึ่งเขาเห็นพระศาสดาเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตในกรุงสาวัตถี ไม่อิ่มด้วยการดูพระรูปของพระศาสดาไปพระเชตวันกับพระศาสดานั่นแหละสดับเทศนาของพระศาสดาได้ศรัทธาและบรรพชาในสำนักของพระศาสดาด้วยหมายใจว่าจะได้เห็นพระศาสดาเป็นนิจด้วยอุบายอย่างนี้ คือตอนนั้นเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเกิดความรู้สึกโอ้โหรูปกายของพระพุทธเจ้านั้นเกิดความสว่างไสวน่าศรัทธาเลื่อมใส ดูเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักอิ่มเลยก็ตามดูจนกระทั่งเข้าไปถึงวัด ก็ขอบวชพระพุทธกับพระพุทธเจ้าเพื่อจะได้เห็นรูปกายของพระพุทธเจ้าทุกทุกวันเขาเรียกว่าศรัทธาในรูป ในเวลาอื่นจากเวลาฉันอาหารยืนอยู่ในที่ที่ยืนและจะเห็นพระศาสดาได้ทอดทิ้งกิจมีการสาธยายและมนสิการกรรมฐานเป็นต้นเสียเฝ้าดูพระศาสดาอยู่แล้วพระศาสดาทรงรอความแก่กล้าแห่งญาณของเธออยู่ไม่ได้ตรัสอะไรเป็นเวลาช้านานเมื่อเธอมีญาณแก่กล้าแล้วจึงตรัสว่า คือไม่ทำมาหากินอะไรพูดง่ายๆก็คือ เขาให้ไปสวดมนต์สาธยายนั่งสมาธิไม่เอามีโอกาสคือยืนเมียงเมียงมองมองเห็นแต่รูปกายพระเจ้าเสด็จไปไหนมาไหนก็ตามมองอยู่อย่างนั้นมีความเขาเรียกว่าศรัทธาในรูปดูแล้วไม่รู้จักเบื่อ พระเจ้าพอเห็นโอกาสอันเหมาะเห็นว่าใจของท่านเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ตรัสว่า กินเตวักกลิอิมินาปูชิกาเยนะทิเถนะโยโขวักกลิธัมมังปัสสติโสมังปัสสติโยมังปัสสติโสธัมมังปัสสติธัมมังหิวักกลิ ปัสสันโตมังปัสสติมังปัสสันโตธัมมังปัสสติวักกลิประโยชน์อะไรของเธอด้วยกายอันเน่าที่เธอเห็นอยู่นี้วักกลิผู้ใด แลเห็นธรรมผู้นั้นย่อมเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นย่อมเห็นธรรมวักกลิก็ผู้เห็นธรรมชื่อว่าเห็นเราผู้เห็นเราชื่อว่าเห็นธรรมดังนี้แล้วเมื่อใกล้วันเข้าพรรษาเสด็จไปกรุงราชคฤห์ในวันเข้าพรรษาจึงประณามเธอว่าวักกลิจงหลีกไปเสีย เธอไม่อาจดำรงอยู่คิดว่าจะมีประโยชน์อะไรด้วยชีวิตของเราผู้ไม่ได้เห็นพระศาสดาจึงขึ้นภูเขาคิชกูฏเพื่อจะทำตนให้ตกจากภูเขาพระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล้วทรงดำริว่าวักกะลินี้เมื่อไม่ได้ความปลอบโยนจากสำนักเราจะพึงอุปนิสัย แห่งมรรคผลให้ฉิบหายเสียดังนี้แล้วประทับนั่งในพระเวฬุวันนั้นเองทรงเปล่งพระโอภาสแสดงพระองค์ทำปีติ มีกำลังให้เกิดขึ้นแก่เธอตรัสคาถานี้ในภิกขุ วรรคธรรมบทว่า ปาโมชพหุโลภิกขุปสันโนพุทธศาสเน อธิคัจเฉปทังสันตังสังขารูปสมังสุขัง ภิกษุเลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากด้วยความปราโมทย์พึงบรรลุบทอันสงบเป็นที่ระงับสังขารเป็นสุข ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ในพระคาถานี้นะก็พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับพระวักกะลิ ในพระคาถานี้เนี่ยทางอรรถกถาท่านก็ขยายความออกไปอีกว่าบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าปราโมทชพโหโลความว่าผู้มากด้วยปราโมทแม้โดยปกติบทว่าปสันโนได้แก่ผู้ปลูกความเลื่อมใส บาทคาถาว่าอธิคัตเฉปทังสันตังความว่าพึงบรรลุธรรม บรรลุส่วนอันสงบกล่าวคือพระนิพพานบาทคาถาว่าสังขารูปสมังสุขังความว่าเป็นธรรมที่สงบแห่งสังขารทั้งหมดเป็นสุขอย่างยิ่ง ก็แลครั้นพระศาสดาตรัสชนี้แล้วพึงทรงเหยียดพระหัตถ์ออกตรัสว่ามาเถิดวักกลิกอย่ากลัวเลยเธอคิดว่าเราเห็นพระศาสดาแล้วแม้พระดำรัสว่ามาเถิดเราก็ได้แล้ว คำปิติมี ทำปิติมีกำลังให้เกิดขึ้นแล้วไม่ทันรู้สึกถึงตนลอยไปว่าจะไปข้างไหน เหาะไปในอากาศเฉพาะพระพักตร์ของพระศาสดายืนอยู่บนภูเขาด้วยเท้าแรกระลึกถึงคาถาที่พระศาสดาตรัสแล้วข่มปิติไว้ได้ในอากาศนั่นแลบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายถวายบังคมพระศาสดาอยู่ลงมาแล้ว นั้นจะเห็นได้ว่าใน ข้อความนี้กำลังเปรียบเทียบถึงการเห็นอันประเสริฐนั้นก็คือการเห็น พระกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีแต่พระองค์ก็มองว่ากายหยาบนี้เนี่ยมันยังเน่าเปื่อยก็เลย ตรัสให้พระวักกะลินั้นได้คิดว่าจะมาสนอกสนใจอะไรกายที่กำลังแก่เฒ่ากำลังเน่าเปื่อยนี้ แล้วก็ไล่ไปพระวักกะลิน้อยใจก็คิดจะไปโดดภูเขาแต่พระพุทธเจ้าก็รู้ว่าถ้าพระองค์ไม่ไปโปรดเนี่ยพระวักกะลิก็จะไม่มีโอกาสได้บรรลุมรรคผลนิพพานก็เลยได้บอกว่าเนี่ยผู้ใดแลเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นพระตถาคตเจ้า เมื่อพระองค์ได้ตรัสอย่างนั้นแล้วก็ได้ตรัสพระคาถาให้กับ พระวักกะลิจนกระทั่งสามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเห็นอันประเสริฐดังนั้นสำหรับ ในคราวต่อไปเราจะได้มาขยายความเกี่ยวกับเรื่องราวของมงคลที่4ปฏิรูปเทศบะอย่างไรต่อไปนั้นก็ขอให้ได้ติดตามกันในคราวต่อไปสำหรับวันนี้ขออนุโมทนาขอให้บุญรักษาขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ มุ่งมั่นปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยกุศล ขอให้สิ่งเหล่านั้นจงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จจงประสบความสำเร็จให้มีดวงตาแห่งธรรมเข้าถึงพระธรรมกายติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกประการเทอญขอเจริญพร
การทำความเข้าใจกับเนื้อหาในมงคลสูตรนั้นเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะ เพราะการที่เราได้น้อมนำหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของมงคลชีวิตมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นประสบแต่ความสุขทั้งกายวาจาและใจในทั้งระดับเบื้องต้นท่ามกลางและเบื้องสูง จะทำให้เรานั้นมีสติปัญญาห่างไกลจากคนภัยคนพาลแล้วก็ทำให้เรานั้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ วันนี้เวลาของรายการสุดยอดภาษากับมหาปรริญญาก็หมดลงแล้วนะคะ ทุกท่านก็สามารถติดตามเรื่องราวของมงคลสูตรได้ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ดิฉันกนิกาอยู่ศรีพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ